ห้ามจอดหลบแดดตรงนี้โดยเด็ดขาด ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ มุมมองของคนขับรถบรรทุกมีจุดอับสายตา ถ้าเรามองกระจกด้านซ้าย ตอนนี้เรามองไม่เห็นสิ่งผิดปกติ แต่ถ้าเราลองชะเง้อและมองข้ามไหล่ เราจะเห็นรถที่จอดเทียบข้างอยู่กับรถเรา ซึ่งจุดนี้เป็นจุดอับสายตาสำหรับรถบรรทุกที่ขับพวงมาลัยขวา เพราะฉะนั้นก่อนทำการเปลี่ยนเลนให้เช็คมุมนี้ด้วย อีกจุดหนึ่งคือด้านหน้ารถ ก่อนออกตัวทุกครั้งให้ตรวจสอบโดยการชะเง้อมองบริเวณหน้ารถ ซึ่งถ้าเป็นวัตถุชิ้นเล็ก เราอาจจะมองเห็นได้ยากจากกระจกส่องกันชน อย่าลืมเช็คกันด้วยนะ ส่วนมุมมองด้านขวาเป็นมุมที่ทัศนวิสัยชัดเจนกว่าด้านซ้าย ยังไงก็ตามต้องเช็คให้มั่นใจทุกครั้งเหมือนกัน ส่วนด้านหลังถือว่าเป็นจุดบอด ห้ามไปจอดรถหลบแดดโดยเด็ดขาดนะคะ